สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 1 ตุลานะคะ 63 นะ ก็มาอัปเดตในส่วนของชุดตะลุยฮานอยนะคะ มีฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา ฮานอย VIP นะคะ ก่อนอื่นคำเตือนเลยนะ การจัดทำชุดตะลุยฮานอยนะคะ เป็นการคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็น เพื่อความสนุกสนานตื่นเต้นเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ID Line Pamon6969win Win สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ID Line Pamon6969win Win นะคะอ่ะมาดูนะว่าในวันนี้นะคะวันพฤหัสนะคะ1 ตุลาชุดตะลุยฮานอยเราได้เลขเด่นอะไรนะคะ1 4 7นะคะ2 3นะตัว 1 นี่คือเขาซ้ำกันนะคะ1 4 7 1 2 3นะอาจารย์จับชุดไว้1 1 1 2 1 3นะคะ4 1 4 2 4 3นะคะ7 1 7 2 7 3และ4 7 2 3นะคะก็ใช้ชุดนี้นะคะไปตะลุยฮานอยได้เลยนะฮานอยของเรานะคะมีฮานอยพิเศษนะคะฮานอยธรรมดานะคะฮานอย VIP พิเศษ 5 โมงครึ่งธรรมดา 6 โมงครึ่ง VIP ตอนทุ่มครึ่งนะคะ3ตัวตรงโต๊ดนะจับไว้ให้ 6 ชุดนะคะ1 4 7 2 4 7 2 3 7 1 4 2 และ 1 2 7 4 2 3 นะคะคุณสามารถที่จะนำนะเลขที่ชื่นชอบนะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะนำไปตะลุยฮานอยได้เลยนะคะนี่ในวันที่ 1 ตุลานะคะ63 นะ 1 ตุลา63 นะคะพิเศษธรรมดา VIP นะคะเลขเด่นนะคะที่อาจารย์ ลงสีไว้ให้นะคะเป็นเลขเด่นนะคะ13 42 72 73 47นะคะ13 42 7 3 7 2 7 3 4 7 อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะเป็นเลขเด่นวันนี้ก็คงเท่านี้ก่อนนะคะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะจะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันจะลงให้ทุกวันนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านเฮงๆนะในวันนี้วันที่ 1 ตุลานะคะในวันที่ 1 ตุลานะคะเป็นวันที่ หวยรัฐบาลนะคะหวยรัฐบาลนะชุด หวยรัฐบาลวันที่1นะคะก็หวยใหญ่นะคะออกนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลที่1นะคะถูกรางวัลที่1กันเลยทีเดียวนะคะ นะคะ3ตัวของเรานะคะสวยๆค่ะพิเศษธรรมดา VIP นะคะวันนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ